สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวจันทภา ดุคุนันท์
ดิฉันนางสาวปิยวรรณมีความกล้า
กับผมนาย Natthaphong Loetananwimon กับผมนายภูวดล ยศดิตกุลกิติ
โรงเรียนสังวาลวิทยาค่ะ
โรงเรียนสังวาลวิทยาค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคิดไว้ เรื่องโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้า ระบบอัจฉริยะค่ะ
ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญนะคะ
ชุมชนบ้านแม่หอนะคะ เป็นชุมชนที่ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งพืชส่วนใหญ่ที่ทำการเกษตรเป็นพืชเศรษฐกิจ อาทิ เช่น กะหล่ำปลี ในการทำเกษตร เกษตรกรจะประสบปัญหาในด้านการเพาะเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์บางชนิดมีอัตราการงอกต่ำ มีระยะพักตัวของเมล็ดนาน อีกทั้งหมู่บ้านแม่เหาะตั้งอยู่ในพื้นที่สูงจากระดับทะเลมากกว่า หนึ่งพัน เมตร อากาศชื้นเย็น มีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี สภาพสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดพันธุ์ เกษตรกรจึงต้องซื้อต้นกล้าจากแหล่งอื่น เพื่อนำมาปลูกเป็นการเพิ่มต้นทุนในการเกษตร อีกทั้งโรงเรียนสังวาลย์วิทยาเป็นโรงเรียนศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ ฐานปลูกผักตามรอยพ่อ ผักที่นักเรียนปลูก อาทิ เช่น เบบี้คอส ฮ่องเต้ ผักสลัด ซึ่งเวลานักเรียนปลูกผักต้องซื้อกล้าปลูกจากแหล่งอื่นเช่นเดียวกัน
สำหรับด้านโครงสร้างนะครับ เราใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ความกว้างของ smart farm เรานะครับ อยู่ที่ สาม เมตร ความยาวของ smart farm เราอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ส่วนด้านบนเราจะใช้แผ่นโพลีในการทำเป็นหลังคานะครับ เพื่อให้แสงเข้าได้
ผลการทดลองการสร้างโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าอัจฉริยะนะคะ สามารถนำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ในการควบคุมปัจจัยต่างๆ ในโรงเพาะเมล็ด และอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะ ให้เหมาะสมกับการเพาะเมล็ดให้มีอัตราการงอกที่ดีค่ะ ระยะเวลาในการงอกที่ใช้เวลาสั้น รวมทั้งการเจริญเติบโตของพืชผักในความสมบูรณ์ก่อนย้ายปลูกอีกด้วยนะคะ ทำให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกในการเพาะเมล็ด และเพิ่มผลผลิตให้พอต่อความต้องการค่ะ โดยได้ออกแบบและทำการติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ และชุดกลไกเรียบร้อยแล้วนำไปหาประสิทธิภาพค่ะ โดยการใช้เซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นของดิน เพื่อให้รู้ว่าปริมาณความชื้นในดินมีค่าเท่าใด หากมีค่าน้อยกว่าที่กำหนดไว้ก็จะสั่งให้ โซลินอยด์เปิดวาล์วน้ำเป็นละอองให้แก่ถาด เพาะกล้าค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็จะวัดอุณหภูมิในดินให้เหมาะสมกับค่าที่กำหนดไว้ ถ้าหากอุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนดไว้ ก็จะสั่งให้พัดลมทำงาน เพื่อลดอุณหภูมิในดินลงค่ะ
นี้เราจะมาทำการทดลองการเพาะเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นของสลัดแก้วค่ะ อันนี้จะเป็น baby cos ค่ะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมค่ะ
นี่ก็จะเป็นคะน้านะครับ
จากกราฟที่หนึ่งนะคะ แสดงค่าเฉลี่ยอัตราการงอกของเมล็ดผักที่ปลูกในโรงเรือนเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้า ระบบอัจฉริยะกับโรงเรือนธรรมดา พบว่าค่าเฉลี่ยอัตราการงอกของเมล็ด ที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะเท่ากับร้อยละ เก้าสิบจุดหกหก และค่าเฉลี่ยอัตราการงอกของเมล็ดที่ปลูกในโรงเรือนธรรมดาเท่ากับร้อยละเจ็ดสิบสาม ค่ะ กราฟที่สองแสดงค่าความเฉลี่ยระยะเวลาในการงอกของเมล็ดผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะกับโรงเรือนธรรมดา พบว่าค่าเฉลี่ย ระยะเวลาในการงอกของเมล็ดผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะนะคะ เท่ากับ สามจุดหกหก วันค่ะ และค่าเฉลี่ยระยะเวลาในการงอกของเมล็ดผักที่ปลูกในโรงเรือนธรรมดาเท่ากับ หกจุดสามสาม วันค่ะ จากกราฟที่สามนะคะ แสดงค่าเฉลี่ยจำนวนใบของกล้าผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะกับโรงเรือนธรรมดาเหมือนกันค่ะ พบว่าค่าเฉลี่ยจำนวนใบของ กล้าผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะเท่ากับ สี่จุดสามสาม ใบ และค่าเฉลี่ยจำนวนใบของกล้าผักที่ปลูกในโรงเรือนธรรมดาเท่ากับ สามจุดสามสาม ใบค่ะ กราฟที่สี่นะคะ แสดงค่าเฉลี่ยความสูงของกล้าผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะกับโรงเรือนธรรมดาค่ะ พบว่าค่าเฉลี่ยความสูงของกล้าผักที่ปลูกในโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะนะคะ เท่ากับ ห้าจุดสามสาม เซนติเมตรค่ะ และค่าเฉลี่ยความสูงของกล้าผักที่ปลูกในโรงเรือนธรรมดาเท่ากับ สี่ เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ
สรุปผลนะคะ หนึ่ง สามารถสร้างโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะได้ทำให้สามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมปัจจัยต่างๆที่เหมาะสมในการงอกของ การเจริญเติบโตของต้นกล้าก่อนการย้ายปลูก ได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรง รวมทั้งลดระยะการงอกให้ทันต่อความต้องการในการนำไปปลูกของเกษตรกร สอง การศึกษาประสิทธิภาพของโรงเพาะเมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะ ได้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยอัตราการงอก ค่าเฉลี่ยระยะเวลาในการงอก และค่าเฉลี่ยในการเจริญเติบโตของเมล็ดผัก ระหว่างปลูกในโรงเพาะ เมล็ดและอนุบาลต้นกล้าระบบอัจฉริยะมีมากกว่า เมล็ดผักที่ปลูกในโรงเรือนธรรมดาค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ